เมย์คือแบบงานเยอะมากช่วงเนี้ย วันเนี้ยงานไปแบบสามวิชาเสร็จคือแบบคนเก่งมากเก่งมากเคลียร์เสร็จสามวิชาเฮ้ยเยอะมาก หมดแล้ว
Stop it. Get some help.
มึง ทิ้งกูอีกแล้ว กูไปเรียนครูภูค่ะ สอบ สอบฮะ มึงใครขึ้นช้าคนนั้นเป็นโม
เป็นอะไรอ่ะ
มึง มึงกูเหนื่อยมาก เหนื่อยแบบหายใจไม่ทันอ่ะตอนเนี้ย มึงทำไมกูเป็นแบบนี้วะ
ก็เพราะว่ามึงอ่ะร่างกายอ่อนแอ กูอะมาจากบนดอยไงกูออกกำลังกายบ่อย กูก็เลยแบบกล้ามมีกล้ามขาที่แข็งแรง ทุกคนสงสัยกันใช่ไหมคะว่าคนปกติกับคนที่อาศัยอยู่บนดอยมาก่อนต่างกันยังไง
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
The Body System The Human Respiratory System ระบบหายใจ Respiratory System ระบบหายใจของคนที่เคยอาศัยอยู่บนดอยสูง กับคนทั่วไปมีความแตกต่างกันเมื่อวิ่งหรือออกกำลังกายหนัก เนื่องจากการปรับตัวของร่างกายต่อระดับออกซิเจนที่แตกต่างกันในสภาพแวดล้อมที่เคยอาศัยอยู่ คนที่เคยอาศัยอยู่บนดอยหรือพื้นที่สูง พื้นที่สูงมีออกซิเจนบางเบากว่าระดับน้ำทะเล ทำให้ร่างกายต้องปรับตัวโดย เพิ่มปริมาณเม็ดเลือดแดง เพื่อช่วยลำเลียงออกซิเจนได้มากขึ้น พัฒนาประสิทธิภาพของปอดและระบบไหลเวียนโลหิต ทำให้รับออกซิเจนได้ดีขึ้น เพิ่มความหนาแน่นของเส้นเลือดฝอย เพื่อช่วยกระจายออกซิเจนไปยังกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น เมื่อลงมาวิ่งในที่ราบ คนกลุ่มนี้จะมีข้อได้เปรียบคือ สามารถใช้และลำเลียงออกซิเจนได้มีประสิทธิภาพกว่าคนทั่วไป จึงเหนื่อยน้อยกว่าและฟื้นตัวเร็วกว่า คนทั่วไปที่อาศัยในที่ราบ คนที่คุ้นเคยกับสภาพอากาศที่มีออกซิเจนปกติ ไม่ได้มีการปรับตัวแบบเดียวกับคนที่อยู่บนที่สูง ดังนั้นเมื่อต้องการออกแรงมาก เช่น การวิ่ง ปอดและหัวใจต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อสูบฉีดเลือดและลำเลียงออกซิเจนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ การฟื้นตัวหลังจากเหนื่อยช้ากว่า เพราะไม่มีการปรับตัวของเม็ดเลือดแดง หรือเส้นเลือดฝอยเหมือนคนที่อาศัยบนดอย เปรียบเทียบเมื่อต้องวิ่ง ถ้าวิ่งในที่ราบคนที่เคยอยู่บนดอยจะได้เปรียบ มีความทนทานและเหนื่อยน้อยกว่าคนทั่วไป ถ้าวิ่งบนที่สูง คนทั่วไปจะเหนื่อยเร็วมาก เพราะร่างกายยังไม่ชินกับออกซิเจนที่เบาบาง สรุป คนที่เติบโตหรือใช้ชีวิตในพื้นที่ราบสูง มีการปรับตัวของร่างกายที่ช่วยให้ใช้ออกซิเจนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้พวกเขามีความทนทานต่อการออกกำลังกายมากกว่าคนทั่วไป โดยเฉพาะเมื่อลงมาวิ่งในพื้นที่ราบ